เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ มีน้องท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า หลังจากที่เขาได้ดูคลิปป้าแก้วเรื่องที่ว่าสาวคนหนึ่ง ที่ตกลงเป็นแฟนฝรั่งรับเลี้ยงดู แต่ว่ายังไม่หย่ากับเมียที่อยู่เมืองนอก เธอบอกว่า ไม่แน่ใจว่าใช่สามีเธอหรือเปล่านะคะ แต่สามีของเธอ แอบไปมีผู้หญิงไทยที่เขารับเลี้ยงดูนะคะ เธอเพิ่งจับได้เมื่อเร็วๆนี้ เธอมีลูกด้วยกันกับสามีสองคนนะคะ สามีเป็นนักธุรกิจ ซึ่งเขามักจะเดินทางไปนู่นไปนี่ตลอด แล้วเธอก็เป็นแม่บ้าน full time ที่เลี้ยงดูลูก <coughs> เพราะว่าสามีไม่ให้ไปทำงานที่ไหนนะคะ พอจับได้ เขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าสงสารผู้หญิงคนนั้นนะคะ สงสารผู้หญิงคนนั้น เพราะว่าเธอต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่แล้วก็พิการ แล้วก็มีลูกติดนะคะ น้องก็เลยสะกิดใจตรงที่ มีพ่อหรือแม่พิการนะคะ เพราะว่าสามีเธอ บอกมาแบบนั้น เธอก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันไหมนะคะ แต่ เธอขอบอกว่า เธอกับสามีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ และสามีก็ไม่ได้เคยมาขอร้อง หรือมีข้อตกลงอะไร ที่จะขอมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง สามีเป็นคนดีรักครอบครัว รักลูกรักเมียให้เกียรติทุกอย่างนะคะ อยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้นะคะ หลังจากที่เธอจับได้ เขา ยื่นข้อเสนอว่า เขาจะไปสร้างบ้านให้ที่ เขาจะไปซื้อบ้านที่เมืองชายทะเลให้นะคะ ซึ่งเขาก็ไปสร้างบ้านที่บ้านพ่อแม่ให้แล้วนะคะ แต่อันนี้เขาจะซื้อให้อีก เพื่อเป็นการขอโทษนะคะ แต่ เขาบอกว่าเขาขอเลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้ ได้ไหม <coughs> เธอก็เลยบอกว่าถ้าฉันไม่ยอมล่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่ยอมเขาจะขอหย่าแล้วเขาจะยื่นเรื่อง ขอปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งถ้าเธอไปเธอก็ไปแต่ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลูกไปด้วย เธอก็เลยต้องจำยอมนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงจำยอม หรือ อาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้ที่สามีไปบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นข้อตกลงกับเมียของเขาแล้วเมียของเขายอมนะคะ ซึ่งใจจริงๆแล้วไม่ได้ยอมแต่ก็มีเหตุผล ที่จำเป็นที่จะขัดแย้งไม่ได้ เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ แล้วเขาเอาเรื่องลูกมาอ้างนะคะ ตอนนี้เธอ ไม่ได้มีงานทำนะ เธอบอกว่าตอนนี้เธอกำลังมองหางานนะคะเพื่อที่จะยืนด้วยขาของตัวเองเวลาเลิกกันมามันจะได้อยู่ เอาลูกมาอยู่ด้วยได้เพราะว่าเธอ มีงานทำหรืออะไรโดยที่ถ้าฟ้องร้องกันแล้วเธอเป็นแม่เธอน่าจะมีสิทธิ์ได้มากกว่ากันนั่นก็คือเรื่องของอนาคต แต่ผู้หญิงคนนั้นนะคะ เธอสืบเท่าไหร่ก็สืบไม่ได้นะคะ ว่าเป็นใคร มาจากไหนนะคะ ที่เธอจับได้ก็เพราะว่า เธอเช็ค โทรศัพท์ของสามีซึ่งมันเป็น WhatsApp นะคะเขาไม่ได้คุยกันใน Facebook หรืออะไรคุยกันใน WhatsApp นะคะ เธอรู้ ชื่อแค่ว่าชื่อแนนนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเนาะ เธอมีข้อมูลมาแค่นี้จริงๆเธอก็เลยอยากบอกผู้หญิงคนนั้นว่า คุณ กำลังทำร้ายผู้หญิงอีกคนนึงแล้วก็ลูกๆของเธออีก2 คน ซึ่งในอนาคตไม่รู้ว่าเขาจะกำพร้าพ่อหรือแม่เพราะว่าพ่อแม่ มีเค้าโครงว่าจะต้องแยกทางกันเพราะว่าเมื่อก่อนสามีไม่เคย เจ้าชู้เลย นะเธอฝากบอกมาแบบนี้ซึ่ง <laughs> ป้าแก้วก็เป็นคนกลางนะคะก็มันก็ไม่รู้ว่า จะบอกยังไงหรือจะอะไรยังไงนะคะยังไงก็ ฝากบอกเอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ จะเข้ามาในชีวิตของผู้ชายที่ยังไม่หย่ากับเมียนะคะแล้วก็ ฝากเป็น อุทาหรณ์ประสบการณ์ของผู้หญิงที่ไว้ใจสามีมากมายนะคะจน เรื่องมันบานปลายมาขนาดนี้ถามว่าใครผิดก็คือผู้ชายผิด แต่ทุกเรื่องทุกครั้งที่มีเรื่องแบบนี้เข้ามารักสามเศร้า นะคะ ผู้ชายก็ลอยตัว เนี่ยถ้าเกิดเมียหลวงเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็คงจะไปติดต่อแล้วก็ไฟกันนะคะถ้าตกลงกันไม่ได้ก็คงจะเป็นการทะเลาะกันและประจานกันนะคะหรือไม่ก็ถึงขั้นฟ้องร้องกันได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแทรกกลางระหว่าง คู่ชีวิตของเขารู้แรกๆอาจจะไม่รู้แต่พอรู้ว่าเขาแต่งงานยังไม่หย่ากันแต่ก็มั่นหน้ามั่นโหนกเหลือเกินว่าเขารักฉันเขาเลือกฉัน ยังไงฉันก็ใหม่กว่าสดกว่า นะ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้ว่าในเมื่อเขายังทิ้งลูกทิ้งเมีย มามีคุณได้แล้วในอนาคตคุณจะเชื่อได้อย่างไรว่าเวลาเขาไปเจอใครที่ถูกใจ เขาจะไม่ เฉดหัวคุณเหมือนที่เขาทำกับเมียหลวงเขาแบบนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ จะไปทำงานแล้วค่ะ เมื่อวานนี้หยุด <laughs> วันนี้ไปทำงาน แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องสาวป้าแก้วนะคะจะมาอีกรอบหนึ่งนะซึ่งจำได้ไหมคะที่ป้าแก้วเคยเล่าให้ฟังว่ารอบที่แล้วเขามาหาป้าแก้วแล้วก็ ก็เข้าเว็บหาคู่แล้วก็เขาก็เจอแฟนของเขานะคะตอนนี้ผู้ชายก็ support น้องนะคะแล้วก็ เชิญมาท่องเที่ยวอีกรอบหนึ่งจริงๆเขา plan จะทำวีซ่าคู่หมั้นมาแต่งงานที่นี่แต่ว่าเขาทนความคิดถึงไม่ไหวเขาก็เลยให้น้องมาวีท่องเที่ยวก่อนนะคะเพื่อที่จะมาอยู่นี่6 เดือนแล้วค่อยจะดำเนินการในขั้นตอนอีกต่อไปนะคะน้องก็จะมาเนี่ย อาทิตย์หน้าเนี่ยน้องก็จะบินมาแล้วนะคะ วันที่ 14-15 เนี่ยแล้วก็จะมาอยู่6 เดือนนะคะ <laughs> ถามว่าเขา support ไหมเขาก็ support นะคะเขาก็จะส่งเงินให้ทางบ้านน้องเพราะว่าน้องมีลูก2 คนนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เนาะไปแล้วจริงๆสวัสดีค่ะ